โอ้โหมะม่วงร่วงเยอะจัดเลยอ่ะสวัสดีครับทุกทุกท่านอ่ะสวัสดีครับเด็กๆเดี๋ยวเราก็จะทำการก่อนกลับบ้านป๊อดเห็นมะม่วงมันกราดเกลื่อนเดือนดาดดาดดื่นเลยนะฮะทุกท่าน
เก็บใส่กระสอบเหรอพ่อ สวัสดีครับ
ปูเต็มเลย
เก็บใส่ไหนใส่กระสอบ
เก็บใส่กระสอบกลับบ้านเลย มาเก็บ
เลยอุ้ย
เดี๋ยวเป็นมือกล้องให้
ช้ำเลยกันมันช้ำง่าย
นี่ครับมาเก็บมะม่วงก่อนเฮ้ยอะไรคือแบบนั้นคืออะไร มันช้ำเหรอ
มันตกมันปุ๊บ เก็บหมดเลย
เฮ้ย
ตัวนี้เอานะ
อุ้ยพ่อ
ยังเลยนี่
พ่อ
ใบมะม่วงเหรอ
สวยก็มี มีสีออกส้มๆเหลืองๆสวยๆเลยเนี่ย
อืม น่ากินนี่
เก็บให้หมดเลยอุ้ยนี่สีก็สวยอุ้ยช้ำหมด
นี่ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยนี่
บีดูดิ บีดูดิ
บอสผลึกงูเก็บมะม่วง
นี่
อืม
อุ้ย
เก็บมะม่วงให้เก็บ เยอะเยอะเยอะเก็บใส่มา เก็บใส่กระสอบไว้เด้อ
อืม เฮ้ย ยังไม่เคยเห็นพันธุ์นี้มาก่อน
พันอะไรเนี่ย
มะม่วง
พันปูด
มะม่วงร่วงดาดดื่น
ไอ้ตอนให้พ่อดูดิ
อะไร
พันธุ์
มะม่วงปูด
เก็บอะไรเนี่ยดู
หัวโน มะม่วงหัวโน
โอ้มะม่วงโลนเกลื่อนเต็มเลย
ไอ้ ไอ้ โอ้ยฟาดพ่อ พ่อ พ่อนี่
อืม
มันมีอีกามาจิกด้วยเลยพ่อ
หวานแฮะ หวานครับ
มันมีอีกามากินด้วยเลย
อืม
เอาหมดไม่สน ลูกใคร
อืม
กิน
เก็บไปเบิดเก็บไปเบิด
ตัน
เบื้องพี่ข้างใต้เต็มเลย
ทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่า
ไปเฮ็ดบักม่วงกวนด้วยเนาะ
มะม่วงกวน
กวน
กวนมะม่วง
กวนคนอ่านหนังสือ เล็กๆแต่ก็อร่อย
อุ้ยช้ำหมดแล้ว ในตอนมะม่วงหัวปูดเมื่อกี้อ่ะ
แบบที่เรา
ชิงชิงช่องชิงชิงช่องชิงดู
อร่อยแซ่บ
ก็นี่กินยังไงให้อร่อย
กินอยู่ได้ อืม
อืม อื
กินแบบไม่ต้องปอก
ม ตื้นไป
อืม
น้ำตาไหลเลย
อืมเก็บมาเร็วๆ หลาย
ตัน
แซ่บอยู่ครับมะม่วงมะม่วงโลนเต็ม
เดี๋ยวพี่ลงไปข้างบนเลยพี่โยนขึ้นมา
สามสี่ต้นอยู่ไฮหน้าค่อยนี่
เข้าใจไหม ไอ้ตันไอ้ตันเก็บใส่กระสอบไปเด้อตันเก็บใส่กระสอบไปเด้อพี่
บ้านค่อยอยู่ทางพุทธ
โอ้โห
โยนขึ้นมา
อันนี้ก็
ค่อย
อันนี้
มาเก็บมะม่วง
พี่ลงไป
ช้ำใจ
กินหัวเฟือง
นิ้ว
<laughs> มีอดเฟือง
อ่ะ อ่ะ
ครับ
อ่ะ อ่ะ
อ่าเก็บไปเลย อืม
อืม อืม อืม
อ่ะ
ดูเนื้อมะม่วง
อ่ะ
ช่ำๆด้วย เนื้อมะม่วงแบบช่ำๆเลยอ่ะ
อ่ะ
อือ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
วางรอเด็กๆเก็บ ปีนมะม่วงโชว์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้สีอย่างสวย
อือ จำ จำ โอ้เป็นกระสอบยัง
จะเต็มกระสอบเลย นายตันเอามาดูซิทำมะม่วงกวนได้
ข้างล่างให้หน้านี่เต็มเลยเด้อนี่ อืม
อืม
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยพ่อ นู่นลูกเรืองบนต้นไม้ก็มียังไม่หล่น
เออเดี๋ยวมันหล่น หล่นแล้วค่อยเก็บ
ว้า
อ๋อ
ว
มะม่วง
ว้าว
นี่ฮะสามสี่ต้นเนี่ย น่าจะมาเห็ด ทำกระท่อมน้อยทำกระท่อมน้อยตรงนี้นอนไหม
อยู่มาลาว
อะไรนะ ไหนไหนไหน
ของหายากมะม่วงแฝด
เก็บไว้เก็บไว้ มันเป็นลูกยังเป็นหน่วย
ไอ้ตันขอไอ้ตันอันน้อยๆของพี่ปูดใหญ่เลย
เก็บไว้อย่าใส่กระสอบเดี๋ยวมันจะหัก
สี
เอาไว้ข้างนอกไว้ข้างนอก
มะม่วงปูด
อ๋อเยอะนะฮะ
ไอ้ตันเจออะไรตัน
ยังอีก เด็ด
ไหน
ยังแล้ว
<laughs>
บ้าบ้า
ยัง
มะม่วงเนื้องอกอะมันแหลมๆตรงนี้
ไหนมีมะม่วงเนื้องอกอีกบ่
ก็อะไร
มันเป็นแง่งนะ
ปกติมันจะเป็นเป็นง่างตรงนี้
เออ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 
อันนี้มันเป็นง่างตรงนี้
เดี๋ยวมาเก็บมะม่วงก่อนนะทุกท่าน คือมันเยอะนะมันเยอะ เก็บเอาไปเห็ดมะม่วงกวน เก็บมะม่วงกวนเอาไว้กินใส่เข่าบันหันเด้เดี๋ยวพอได้กินอยู่ได้พอได้แก้อยู่ได้
ไอ้ตันยิ่งนอ
พอได้กินใส่เข่าใส่น้ำอยู่ได้นะครับ
มีแต่ตัวไม่ส่วนประกอบแต่ก็น่าจะอร่อย มุ
นี่ตัวน่ากินทั้งนั้นน้ำยาใหญ่
มาช่วยเก็บ
ตีดิตินติวติวระจือ
เออหูยเพลงเพราะจังเลย <laughs> เพลงอย่าง ตีริติวริวติวริติวเหรอ เพลงอะไร
ตันประกอบดิ ปอเก็บยังไงให้หมด
เก็บหมดสิเสียดายเอาไว้
เฮ้ยพ่อมะม่วงตัวนี้มันมีไฝ
ของมันมีประโยชน์
ไฝก้อนใหญ่
ไหน
อ่ะ เอาเยอะจัดเลย เดี๋ยวให้แม่
อูรากัง
ปอกปอกแล้วก็
ติงตัง ก็ตง
ต้มกวนแต่ละวันอะ
ผมไม่ได้กินนานแล้วม่วงกวน
แต่ละวันเราต้องช่วยเออ
เนาะเก็บไว้กินตอนนั้นเนาะ อร่อยนะ
อืม
ใช่
จำได้ปีนั้นอ่ะที่แม่ทำอ่ะแบบเยอะมากๆเยอะจนแบบ
กินจนหัก
จนแม่แบบต้องไปส่งแบบให้คนอื่นอ่ะ
ติวริตัง
ผมกินจนหัก
ส่งให้ยายให้อะไรอ่ะ
ติวริตังตังตัง
เก็บเก็บ
โอ้ยพ่อ
ตัง
ตัวนี้เนื้อแน่นๆเลย ไม่ช้ำเลยตัวเนี้ย
เออ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเสียดายของลูก
ตัง
คนที่เขาไม่มีกินเขาก็โอ้ยไม่เห็นแล้วเขาก็เสียดายนะนี่ อืมเรามีแล้วเราก็ รู้จักใช้ประโยชน์มันมีเห็นประโยชน์ นี่เอาไปทำมะม่วงกวนน่าจะอร่อย
โอ้ยข้างบนนี่เหลือเยอะอยู่เลย
ไปอย่าโยนมาสิอ้วน ถือมา
ติวริตัง
โอ้ยกระสอบรู้สึกว่า
อุ้ย
มันมีแต่ตัวที่อีกาเจาะทั้งนั้นเลยอ่ะพ่อ
โอ้กระสอบเหมือนจะขาดเหมือนจะขาดแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
กระสอบตัวนี้กระสอบอะไรล่ะเนี่ย
เฮ้ย
พ่อมันมีแต่ตัวที่อีกาจะเจาะอ่ะ
ฮะ
มันมีแต่ตัวที่นกกินเลย
แล้วเดี๋ยวไปให้แม่ปอกเลือกออก ถ้ามันไอ้นี่ จะขาดแล้วก็ไปใส่ตะกร้ารถเลยปะ
รังละกังตังรังละปังหาปังตะมะคงอังสังทำเวง
เพราะว่ามันเหมือนจะขาดแล้วอ่ะ ปอปองปองปองปอปองปอง
อืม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  อืม
คนอย่างฉันรู้ตัว เอาโอ้เยี่ยม จะมือ
เออ
ตันตันขอบข้างนี่ตัน
เอ้ย
โอ้โห
ก็ไม่นะ
ฮะ
เปิดกระสอบหน่อย
เอา นึกว่าจะแบกไป โอ้กระสอบจะขาดแล้วนี่พอแล้วนี่เอาไปใส่ตะกร้ารถเลย ไปใส่ตะกร้ารถ
พอแล้วเหรอ
อืม
นี่นี่เหลือมันต้นอีกหลายหน่วยเลยนี่
ปาด เออเดี๋ยวมาล่วงก่อน
เฮ้ยมะม่วงพิการ
ไอยกยกยกดูดิ ระวังขาดนะเบาๆเดี๋ยว
อุ้ย
อ๋อขาดไหมค่อยๆยกค่อยๆพยุงพยุงข้างล่างด้วยได้ไหมไหวไหมไม่ไหวก็มานี่เดี๋ยวพ่อยกเอง
ยังเหลือนะ
เออเอาไปไว้ตรงในรถเลย โอ้โหเยอะจัด เยอะจัดเออใส่ตะกร้าเลย
มันมีมะม่วงพิการอยู่เลยพ่อ
เออโอเคใส่ใส่ใส่ตรงเอ้ยใส่ตรงใส่ตรงร่องนะ นั่นแหละ อืม
ให้ตันจับให้ดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกลับรถได้
ตานอย่าทำมะม่วงพิการพี่หักเด้
อ่ะไปกลับกัน
อืมเอาไว้ดีๆมะม่วงพิการพี่อ่ะ
เอาของพ่อมาด้วยกล่อง กลับรถก่อน
โอ้โห ยังเล็กๆ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ได้มะม่วงกันไปเยอะเลยทุกท่าน เป็นกระสอบนะเดี๋ยวเราจะให้คุณปุ้ยกวนนะฮะ คุณปุ้ยเป็นคนชอบกวน <laughs>